สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเดินตลาดลาวเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตลาดริมเขื่อนริมโขง นะครับ ดูว่าของซื้อของขายครับ เฮ็ดบด หวายก็มีครับ อันนี้หมักเกาลัก เกาลักเจ็ดสิบ นี่อะโวคาโด ครับ นี่ครับผักชีผักชีลาว เห็นบอกครับ ก็นะครับแต่สะอ่อน อุ้ย
เราละเจ็ดสิบบาทจ้าสามโลสองร้อยจ้า คนละรุ่น
เกาลักเจ็ดสิบ
คนเดียวก็ได้ราคาเดียว
นี่รุ่นใหญ่รุ่นเล็กตัวนี้ใหญ่แต่ผลิตราคาเดียวกัน
อ๋อ ห้าบาทสามบาท
ไปก่อน วันนี้
เออข่อยไม่ได้มา
มันแก้วครับ
มันมันมันโลละเก้าบาท
ไปคนก็หลายครับ วันนี้วันจันทร์เด้อพี่น้อง เผือกจะมี ปลาทูหนังเค็ม
เจ้ากินแล้วบ่ หกสิบ เหลือหน่อยขายเลขที่จะเป็นยังหกสิบบาท มีสองรุ่นเลยเนาะมึง แม่นมีรุ่นน้อยกับรุ่นใหญ่
เพิ่นขายราคาเดียวกัน
แม่มันเหลือแนวละหน่อยเลยโฮมกัน
ครับ เดี๋ยวย่างก่อนนะครับ
ไม่ดื้อได้งั้นกอดไว้นะ เออกอดไว้นะถ้าดื้อแม่ก็กอด
เบิ่งปลาสดๆ จะสะอ่อน นี่หมักแตง น้อยงูครับ ผักหญ้ากาหงพี่น้อง โอ้ฝั่งนี้ก็ได้หน่อไม้ อืมหน่อไม้
เวลา มาปอกนี่มันงามมันใส เออ นี่หน่อไม้
เอ้ยเขาเจ้าสิไป เบียดเบียดกันนะครับ เนี่ยปลาสดนะครับ โอ้สะอ่อนที่ย่างไปต่อปะ นะฮะ อาหารทะเลครับ กุ้ง
เจ็ดร้อยสาวเนาะสองถุงเนาะ แม่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสาว
เดินออกจากเสียงเพลงครับ อ่ะดูบรรยากาศนะครับผม ไปถามกระเป๋า หนังมาสองร้อยครับ โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย
เลือกเลยนะจ๊ะสามสิบห้าก็มีเจ็ดสิบบาทก็มีจ้า
ลูกชิ้นครับ
เอ็นเนื้อจ้ะลูก อ่าหมูก็มีเอ็นหมูก็มีค่ะ อันนี้เอ็นเนื้ออันนั้นหมูจ้าสามสิบห้าบาท เอ็นหมูค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูเนี่ยอันนี้ เดินสามย่างลูกเนื้อนะ ยายแล้วกิน เนื้อจ้ะ
เมื่อกี้สะดุดนะครับ <laughs> โทรศัพท์สะดุด
มีดทำครัวตัวเดียวรับได้หมดคุณพี่
เกิดอุบัติเหตุนะครับ
กรีดจอบกรีดเสียมกรีดกรรไกรใบเครื่องตัดหญ้า เวลากรีดเวลารับ
มะม่วง ขายดีครับผม
ครับผมครับผม
<laughs>
เป็นยังไง
โอ้สิเบิดแหละ
เบิดได้ยังคือเก่าอยู่
โอ้ย <laughs> นี่นั่งผึ่งปะ ดูปลาน้อยครับ ครับ
อยากกินอะไรลูก
นะครับ สินค้า หลากหลาย
ได้ราคาของราคาถูก มันจะได้ต้นน้อย
ตรงนี้เดินสบายนะครับ ไม่ร้อน ไม่ต้องกางร่มด้วย ผักกาดดอก
นี่ค่ะบักเขาละ
พุ่งพุ่นเบิ่ง
หอยอะหอย
มีก็ลงพุ่นละ
หอยเนี่ยยายบอกว่าถ้าข้าง
ดูครับหวาย
ไม่มันต้องเลี้ยงไม่ได้นี่
มันสคู
นินนะครับเหลือเจ็ดสิบห้าครับ
ปลานิลครับ
อากาศตักขึ้นมาใหม่ๆนะครับ
เห็ดหูหนู
ผมเขาถามเฮ็ดในเผ็ดมาทางนี้บอก เห็ดมันขายของที่มาตัวเอาล่อน้ำลูกมาเลยมาเลยที่เรามาส่งเจ้าบอก
เนาะ จีน
ไม่มีเลย
เดินไป พูดด้วยไม่พูดด้วยนะครับผม <laughs> ไป โอ้ยแต่สะอ่อนพูดนะ
มันอะไรมันแซง
มันแซง
อืมไม่ใช่
นี่แม่นบ่ครับมันแซงบ่ครับโอ้มันแซงนี่
เหมือนมันอะไรแม่นแม่น อืมแบบละครึ่งกิโล
นี่นี่เห็นบ่นี่
มันแซงครับ
ของแท้
อันนี้มัน ข้าว
มะพร้าวตัวนี้แซง แล้วก็แล้วก็มันสกูนะครับ นี่นี่นี่มันสกู ต้มบ่ ไม่อยากบ่ นี่มันม่วง
อันนี้เดี๋ยวเอารถได้จ้านี่
ตลอด ฮะ
ยังแต่ก็รถตรงเดียว สิบบาทจ้ากินได้เลย
สามสิบบาทโอ้ถูกแท้เนาะนี่ ไป
อ่าโอ้ยเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะสามสิบบาททำไม่ได้
ไปยำนะครับยำ
ยำอันนี้ก็
ไป อืม
อุ้ยไก่
ไหมคะ
นี่ครับไก่หมุน หมักหอยครับ
จำปากกะเตะเลยเริ่มเริ่มจำแช่น้ำ
จิบข้าวน้อย
ได้สี่สิบห้าสิบสอง
โอ้ขายดีขนาด ปลาครับ เนื้อปลา
ได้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 
อ่ะโอเคครับ ก็พาชมบรรยากาศคลิป อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยวติดตามกันที่ อี พี สองนะครับผม โอเคครับ